ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียน CSS กัน เอ๊ะ ว่าแต่ CSS มันคืออะไร ไปทำความเข้าใจกันใน สิบ นาทีกันเลยครับ
BorntoDev
สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมเปรม BorntoDev นะผมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่า CSS กันดีกว่าครับ โดยคำว่า CSS นี้นะผมมาจากคำว่า Cascading Style Sheet นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเรียนตอนที่แล้วนะผมที่เกี่ยวกับ html มาเห็นคำว่า Style ไหมครับ นั่นแหละครับเราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของคำว่า Style ที่จะทำให้เว็บไซต์ของเราสวยยิ่งขึ้นไปพร้อมๆกันครับ โดยจำได้ไหมเอ่ยตอนที่เราเนี่ยเราใส่สไตล์ลงไปใน เอช หนึ่ง นะผมที่จะทำให้หน้าตาของตัวขนาดใหญ่ของเราเนี่ยหัวข้อของเราเนี่ยสวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรไปเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่แน่นอนครับผมว่าตัว เอช หนึ่ง เนี่ยสไตล์ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่แค่ในส่วนของแท็กของเขาเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยดันครับผมอยากจะได้ เอช หนึ่ง เพิ่มเนี่ยแบบเดิมเนี่ยเราก็จะต้องสร้างใหม่นะผมแต่ถ้าเกิดการสร้างใหม่ของเราไม่ได้ใส่สไตล์ลงไปเหมือนกับบรรทัดที่ สิบเก้า เนี่ยเราจะพบว่าอ๋อสไตล์เนี่ยมันไม่ได้ติดตามมาด้วยนั่นเองครับ เราเพิ่มแท็ก เอช หนึ่ง ใหม่เนาะนี่ครับเห็นไหมครับพอกด run ปุ๊บเราจะพบว่าอ๋อมี เอช หนึ่ง ตัวเดิมที่มันเป็นสีฟ้าแล้วก็ตัวใหม่นี้ที่มันเป็นตัวใหญ่เหมือนเดิมปกติเลยนะครับคำถามคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะอยากได้แบบเหมือนกันเป๊ะๆเลย เราจะต้องก๊อปพวกนี้มาแปะทุกอันเลยไหมคำตอบก็คือไม่ครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราสังเกตเห็นเนี่ยคือ attribute ตัวส่วนของ style เนี่ยเราก็จะต้องยัดลงไปในแท็กต่างๆ ที่เราจะใช้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ครับไม่ต้องครับเราสร้างแท็กใหม่ครับผมที่เอาไว้รวมสไตล์ทุกอย่างของเราที่จะอยู่ในหน้าเว็บไซต์เราแยกมันออกมาครับ แล้วเราก็ค่อยเรียกใช้มันเนาะ โดยวิธีการครับผมให้เราไปที่แท็กตรงส่วนของ head ครับ พิมพ์คำว่า style แบบนี้เพิ่มไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วครับผมเราก๊อปโค้ดในส่วนของ style ที่เราเอาไปใส่ใน เอช หนึ่ง พวกนี้เนี่ยใส่ลงมาในนี้ได้เลยครับ โดยการใส่ของมันนะ จะแตกต่างกับการใส่ปกตินิดนึงครับ คือให้เราครับผมใส่ชื่อแท็กที่เราจะต้องการเปลี่ยนแปลงมันไปก่อนแล้วนะที่นี้เนี่ยเราต้องการเปลี่ยน เอช หนึ่ง ทั้งหมดในหน้าเว็บไซต์เราให้กลายเป็นแบบสวยๆใช่ไหมดังนั้นครับผมเราใส่ เอช หนึ่ง ปีกาเปิดปิดแล้วก็ค่อยใส่โค้ดในส่วนของสไตล์เนี่ยลงไปด้านในครับ แต่ว่าการใส่สไตล์แบบนี้เราจะต้องลบนะผมที่เขียนว่า attribute ที่เป็นสไตล์เนี่ยด้านหน้าเนี่ยออกไปด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะครับเสร็จแล้วครับผมเราก็ทำการเว้นบรรทัดครับผมให้มันดูง่ายเนาะเสร็จแล้วเรากด refresh ดูครับเราก็จะพบว่านี่เป็นไงแท็ก เอช หนึ่ง ทั้งหมดนะฮะจะถูกเปลี่ยนไปตามสไตล์ที่เราได้กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ไม่ว่าเราจะเพิ่ม เอช หนึ่ง อีกกี่ตัวนะผมเป็น สิบ เป็นร้อยตัวเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปให้นะครับผมโอ้โหดูสิมันเปลี่ยนไปทุกตัวเลย โดยการทำสไตล์แบบนี้มันมีข้อดีครับตรงที่ว่าเราแก้ทีเดียวนะทั้งหมดครับผมที่ใช้งานแท็กตัวนี้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปด้วยครับเห็นไหมเปลี่ยนจากสี aqua นะผมเป็นสี red มันก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแก้ทีละจุดหลายครั้งเนี่ยเราอยากจะให้หน้าเว็บเรามันเหมือนกันใช่ไหมอยู่ๆเราอยากจะเปลี่ยนสีฟอนต์ทั้งหน้าเว็บเลยให้กลายเป็นสีเขียวเราก็ไม่ต้องแก้แบบทีละจุดทีละจุดครับเราแก้แค่จุดเดียวตรงสไตล์ตรงนี้ได้เลยครับถ้าเกิดเรามีคำถามต่อนะฮะว่าเจ้าตัวสไตล์แบบนี้เนี่ยเราใช้ได้แค่ เอช หนึ่ง ไหมเราใช้กับ เอช สอง ใช้ tag P ใช้ tag image ใช้ tag อื่นๆได้ไหมคำตอบของผมก็คือ ได้ครับ ไปดูกันเลย โดย step ต่อมาครับ เราจะใช้กับแท็ก P เนาะ paragraph ของเรานั่นเองครับ เปลี่ยนตัวเนื้อหาสีต่างๆเนี่ยให้เป็นตามที่เราต้องการเลยเนาะนะที่นี้เปลี่ยน font family เลยครับ เปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์เลยให้มันดูเจ๋งๆขึ้นนะครับ จะได้รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงเนาะอ่ะลองเอาเป็นแฟนตาซีแล้วกัน เออชอบอะไรที่เป็นแฟนตาซีจังเลย save แล้วก็ลอง run อือหือคุณประยุทธ์จันทร์อังคารพุธก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ฟอนต์สวยสดใสมากๆ เราก็สามารถเปลี่ยนอย่างนี้ในส่วนของ เอช หนึ่ง ได้เช่นกันนะ เห็นไหมเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนทีเดียวนะ ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ ฟอนต์มันก็จะหน้าตาเปลี่ยนไปนั่นเองนะฮะ เฮ้ยแล้วถ้าเกิดมีคำถามว่าอยู่ๆเนี่ยอยากจะเปลี่ยน background เนี่ยของทางเว็บเลยเนี่ยทำยังไงคำตอบก็คือว่าเราจะต้องดูก่อนนะว่าเปลี่ยน background ทางเว็บเนี่ยใช้แท็กอะไรคำตอบง่ายๆครับก็คือแท็กที่ชื่อว่า body นั่นเองครับ body เนี่ยก็คือส่วนที่ใหญ่ที่สุดของเว็บด้านล่างใช่ไหมก็คือส่วนที่แสดงผลนั่นเองนะฮะก็สามารถเปลี่ยนจากแท็กนี้ได้เลยครับใส่ชื่อแท็กลงไปปีกาเปิดปิดนะครับภายในนี้ ส่วนของปีกานี้สามารถใส่สไตล์ที่เราต้องการได้เลยนะครับนะทีนี้เอาเป็น background color นะผมอ่าเปลี่ยนเป็นสีทรายหน่อยครับผมอืมใช้ได้เลยนะเนี่ยเสร็จแล้วเรามีคำถามต่อมาครับก็คือบางครั้งเนี่ยเราไม่อยากให้แท็ก P ทุกตัวหรือแท็ก เอช หนึ่ง แท็กที่เราต้องการเปลี่ยนเนี่ยทุกตัวเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการครับบางทีเราอยากจะให้มันเป็นรูปแบบเดิมมั่งรูปแบบอื่นๆมั่งเพราะว่าแท็ก เอช หนึ่ง มันอาจจะอยู่ในหน้านี้แท็ก เอช หนึ่ง ที่อยู่ในโซนนี้อาจจะเป็นสีนี้แท็ก เอช หนึ่ง ที่อยู่ในโซนนั้นอาจจะเป็นสีนั้นแท็ก P ธรรมดาอยู่ในโซนนี้อาจจะเป็นสีนี้สีนั้นมันอาจจะไม่เหมือนกันได้นะครับวิธีการเปลี่ยนนะผมถ้าอยากให้มันไม่เหมือนกันเนี่ยให้เราก็ผมเพิ่มตัวเครื่องหมาย sharp ลงไปครับในส่วนของสไตล์เนาะโดยตรงนี้เนี่ยให้เป็นชื่อ ไอ ดี ครับเราสามารถตั้งชื่อ ไอ ดี ของเราได้เลยนะณที่นี้เอาเป็นคุณคนนี้แล้วกันนะฮะเสร็จแล้วก็ผมปีกกาเปิดปิดเหมือนเดิมเลยภายในนี้เนี่ยใส่สไตล์เหมือนเดิมเลยนะฮะเราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะผมแต่วิธีการใส่มันเหมือนเดิมนะฮะนี่นะที่นี้เอาฟอนต์เปลี่ยนเป็น monospace แล้วกันนะครับวิธีการเรียกใช้งานนะครับง่ายนิดเดียวก็คือเราก็ผมใส่คำว่า ไอ ดี ลงไปหลังชื่อแท็กนะตรงนี้เนี่ยภายในชื่อแท็กเนี่ยใส่ลงไปเลยแล้วก็ใส่เป็น ไอ ดี เดียวกันกับ style sheet ด้านบนเราจะพบว่านี่ขวามือครับผมคุณคนนี้เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ไปตามที่เราต้องการแล้วนะครับโดยสไตล์ตรงนี้เราสามารถเซตอย่างอื่นได้นะอย่างเช่นตัว text นะผมที่เอาไว้เป็น align นะครับให้มันอยู่ตรงกลางของหน้าจอเสมอนะครับก็สามารถทำเป็น center ได้เหมือนกันครับนี่ครับผมคุณคุณนามสกุลเดียวกันคนนี้ก็อยู่ตรงกลางแล้วนะฮะต่อมาผมเราจะสังเกตได้ว่าตัวสไตล์ของเราเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมวิธีการครับผมในการที่จะทำให้เราไม่ลืมว่ามันคืออะไรนะเราใส่คอมเมนต์ลงไปครับวิธีการใส่คอมเมนต์ก็อย่างนี้เลยฮะ slash star ครับผมแล้วก็ปิดด้วย star slash เนาะตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะไม่ทำงานนะเอาไว้ให้เราเนี่ยเห็นอย่างเดียวนะผมแล้วเอาไว้อ่านอย่างเดียวนะว่าเฮ้ยการทำงานมันคืออะไรเราแก้อะไรลงไปนะครับเพื่อที่เราที่เขียนโค้ดลงไปเนี่ยจะได้เข้าใจแล้วก็กลับมาอ่านรู้เรื่องเนาะ นี่อย่างนี้เลยใส่ลงไปเลยนะครับผมโปรแกรมไม่บึ้มนะครับอันนี้ก็เหมือนข้อความปกติที่เอาไว้ทำ short note เท่านั้นเองนะฮะจริงๆเนี่ยการคอมเมนต์ในรูปแบบ CSS เนี่ยเราสามารถใส่กี่บรรทัดก็ได้นะแต่ขอให้มีเปิดแล้วก็มีปิดคล้ายๆแท็กเปิดกับแท็กปิดนะครับเหมือนเดิมต่อมาครับถ้าพูดถึง CSS ไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ครับก็คือเรื่องของ padding นั่นเองครับ padding คืออะไร padding ครับผมก็คือตัวส่วนครับผมของข้อมูลระยะห่างระหว่างข้อมูลกับกรอบนั่นเองครับเราจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับว่า hello world เนี่ยมันถูกขยายขึ้นนะครับถ้าเราเป็นห้าสิบโอ้โห ใหญ่เท่าบ้านเลยนะครับโอ้ยอันนี้ก็ใหญ่ไปนะครับผมขอลบลบไปใหม่หน่อยเอาเป็นหนึ่งละกัน save แล้วลอง run ดูอ่ามันก็อาจจะอยู่ในระยะที่เราพอดีใช่ไหมตรงนี้เนี่ยจะต้องดูด้วยนะว่าเราควรที่จะ padding เท่าไหร่ ถ้าเกิดต้องการที่จะ padding ไว้แค่ข้างบนเนี่ยผมทำระยะห่างไว้แค่ข้างบนเนี่ยเราก็ใส่แค่ padding ขีด top มันก็จะนี่เป็นอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับมันจะมี padding left right bottom อีกนะผมมีเพียบเลยนะเราสามารถเลือกได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ padding ทั้งหมดเนี่ยเราก็แค่ใส่ padding เฉยๆลงไปเนาะโดยเรื่องต่อมาเนี่ยต่อจาก padding เฉยๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งโอ้โหความกว้างครับผม border padding แล้วก็ margin เนาะ padding ก็คือ padding ตัวเดิมนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูความกว้างกันดีกว่าครับผมว่าความกว้างเนี่ยมันคืออะไรเนาะ save แล้วลอง run ดูครับเราจะพบว่าความกว้างก็คือความกว้างของคอนเทนต์แล้วนั่นเองเนาะเฮ้ยอยากจะให้มันกว้างเท่านี้นะฮะส่วน border ครับเราจะเห็นว่ามีสีเขียวแล้วก็ สิบห้าเนี่ยก็คือความหนาของขอบนั่นเองเนาะบอกว่าสิบห้านะส่วน padding ก็คือตัวเดิมครับระหว่างคอนเทนต์ข้างในกับตัวขอบ border เนาะว่ามันห่างกันเท่าไหร่ส่วน margin ครับคือระยะห่างระหว่างคุณประยุทธ์กับคุณประวิตรตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็คุณประหยัดนะฮะอ่ามันก็จะห่างกันแบบนี้นั่นเองนะครับโดยของแถมเล็กๆน้อยๆก่อนจะจากกันไปตอนนี้เนี่ยมันมีตัวส่วนของ background image ด้วยครับ เอ๊ะมันคืออะไรลองใส่ไปดูอืมมีไล่สีด้วยนะครับ เราสามารถใส่ไล่สีอย่างนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเอาเป็นภาพจริงๆไปใส่นะฮะ เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันสามารถจัดการสีอะไรพวกนี้ให้ได้เองนะ ผมอาจจะไล่จากสีแดงไปสีเหลืองมันก็ไล่ให้เรานะฮะ หรือเพิ่มอื่นๆครับผมไม่ว่าจะเป็น box shadow เนอะคือเพิ่มเงาลงไปหลังวัตถุก็ได้เช่นกันครับ พวกนี้เนี่ยโอ้โหทำไปทำมาเหมือน Word Art เลยนะฮะ แล้วเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยสไตล์ของเราโอ้โหมันเต็มไปหมดแล้วนะครับผมอ่านก็อ่านยากนะครับรวมกับ html ไปหมด วิธีการนะถ้าเกิดใครทำให้ง่ายเนี่ยอ่านง่ายๆเลยนะฮะกดไฟล์ new file ไปเลยครับสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาสำหรับสไตล์ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับตั้งชื่อนะแต่ว่าตามมาตรฐานจะชื่อว่า style dot css นะครับผมอ่าเลือกเป็น dot css ได้เลยกด save นะฮะแล้วก็ทำการคัดลอกครับผมสไตล์ทั้งหมดนะที่อยู่ในแท็กสไตล์นะฮะลงไปแล้วไปแปะในสไตล์ตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็ถ้าเกิดก๊อปมาก็อย่าลืมเว้นวรรคให้มันถูกหน่อยนะครับ อันนี้มันก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วครับผมกลับไปหน้า index dot html เนาะลบสไตล์เดิมทิ้งไปเลยครับ ลบทิ้งไปเลยนะ ทิ้งแบบเกลี้ยงเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผมใส่แท็กหนึ่งลงไปที่ชื่อว่า link นั่นเองนะครับผม link แบบ link เว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ เว้นวรรคตามด้วย rel ครับผม ตรงนี้เนี่ยใส่เป็น style sheet ลงไปเนาะ type ครับผมเราใส่เป็น text ครับผม slash css เนาะ ต่อมาครับผม href ตรงนี้ใส่ link ครับผมหรือว่าเป็นชื่อไฟล์ css ที่เราสร้างเมื่อกี้ชื่อเดียวกันนะ เอาชื่อเดียวกันนะครับ เมื่อกี้เป็น style dot css ก็ใส่ style dot css ใครตั้งชื่ออื่นก็ใส่ชื่ออื่นนะฮะ save แล้วลองกด run ดูใหม่ครับผม refresh หน้าเว็บดูใหม่เราจะพบว่าเฮ้ยหน้าเว็บยังเหมือนเดิมเลย งั้นเราลองลบแท็กนี้ทิ้งสิ เราลองโอ้โหหายไปเลยครับผม เอาใส่เข้าไปใหม่สิเออเฮ้อกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือข้อดีของ css ครับ ถ้าเกิดเราแยกออกมาเป็นไฟล์นะ เพราะว่าถ้าเกิดมันบึ้มมันพังเนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งแก้ทีละแท็กทีละแท็กใช่ไหมเราสามารถแก้จากไฟล์ไฟล์ใหม่ที่เราสร้างลงไปได้เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะทำ css มาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่สวยเนี่ย เรามีเครื่องมือครับผมที่ชื่อว่า Bootstrap เนาะมาแนะนำตัวนี้เนี่ยจะเป็น css framework นะผมรวม css รวม JavaScript รวมอะไรหลาย ๆ อย่างเลยเนาะหน้าตาเว็บไซต์เนี่ยของเราเนี่ยจะได้สวยแบบเขาเลยนั่นเองครับ ปุ่มสีอะไรเนี่ยเขาจัดการให้หมดเลยนะครับ เราสามารถแก้ไขกันได้ง่าย ๆ เลยเนาะรวมถึงรูปภาพแท็กต่างๆเนี่ยการจัดเรียงรูปแบบต่างๆเขามีให้หมดแล้วครับเราไม่ต้องมานั่งเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเนาะรวมถึงแบบโอ้โหกราฟที่อลังการแบบนี้ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เช่นกันครับ ทั้งหมดนี้ฟรี ครับ โดยจะต้องบอกก่อนนะแม้ว่ามันจะมีของฟรีแล้วก็ framework อะไรต่างๆ ให้เราใช้เพียบเลยเนี่ยสวยกว่าที่เราทำเองด้วยนะครับ แต่พื้นฐานเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ถ้าเกิดเราไม่เรียนพื้นฐานพวกนี้เนี่ยเราก็จะทำได้แค่ก๊อปโค้ดชาวบ้านวางก๊อปโค้ดชาวบ้านแล้วก็แก้โค้ดข้างใน ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีกับอนาคตของเราเลยนะครับ การงาน อัพเงิน หรือว่าตำแหน่งงาน มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ความรู้เราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเนาะ โดยทั้งหมดนี้ครับเป็นเรื่องราวเบื้องต้นพื้นฐานสุดๆเนาะของ CSS ครับ โดยเราสามารถนำ CSS ไปทำอย่างอื่นได้อีกเพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันในหน้าเว็บไซต์นะผม โอ้โห สวยๆ งามๆทำได้หมดเลยครับ หรือการแสดงผลการกำหนดขั้นตอนการทำงานบางอย่างเนี่ยก็สามารถจบได้ด้วย CSS เช่นกันครับสำหรับตอนนี้ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมครับยังไงก็แล้วแต่ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยเนาะอยากให้สอนเรื่องอะไรเป็นพิเศษ พูดเรื่องอะไรเป็นพิเศษ พิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ มาแชร์ไอเดียเจ๋งๆกันนะครับ ใครที่จะพอทำเว็บได้แล้วหน้าตาเว็บเป็นยังไงเนี่ยทำการ capture อัปโหลดต่างๆเนี่ยโอ้โหใส่ลิงก์มามาโชว์กันด้านล่าง YouTube ตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ See you again yesterday อย่าลืมไปร้อนในเจอปืนครับโอ้ตอนนี้พี่เอกก็ไปไกลมากเลยนะครับ น่าจะต้องใช้เวลาไปดูต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย